ครับ หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใน iOS 17 ที่จะเปลี่ยนประสบการณ์ในการใช้งานโทรศัพท์ผ่านแอปโทรศัพท์ของ Apple รวมถึงแอปโทรศัพท์อื่นๆไปตลอดกาลนั่นคือ จากนี้ไปเราสามารถปรับแต่งภาพรายชื่อด้วยคุณสมบัติ Contact Poster สามารถเลือกรูป เลือกแบ็กกราวด์ ใช้อีโมจิ หรือชื่อย่อ ในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อนบน iPhone และเมื่อมีสายโทรเข้า โปสเตอร์ที่เราเลือกของคนนั้นๆ ก็จะแสดงขึ้นมาเต็มจอทันที สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการโทรบน iOS 17 ไปเลยครับ วิธีตั้งค่า Contact Poster ก็ทำได้ง่ายๆ ให้เพื่อนๆเปิดแอปรายชื่อ จากนั้นแตะบนรายชื่อที่ต้องการ หรือจะสร้างใหม่ก็ได้ครับ ในหน้าจอแสดงรายละเอียดของรายชื่อ แตะคำสั่งแก้ไข เพื่อเปิดเข้าสู่โหมดแก้ไข ในหน้าจอการแก้ไขข้อมูล ให้แตะคำสั่งแก้ไขใต้รูปเดิมที่มีอยู่ ถ้าเพื่อนๆไม่เคยเพิ่มรูปมาก่อน ให้แตะคำสั่งเพิ่มรูปภาพแทนนะครับ เมื่อแตะแก้ไข หน้าจอการเพิ่ม Contact Poster จะแสดงขึ้นมา โดยมีหน้าตาและรูปแบบการใช้งานคล้ายๆกับการเลือกภาพ Wallpaper หน้าจอล็อก ตั้งแต่ iOS สิบหก นั่นเองครับ วิธีเพิ่มภาพโปสเตอร์สามารถทำได้ง่ายๆ สอง วิธี วิธีแรก แตะปุ่มบวกในวงกลมสีน้ำเงินด้านล่าง วิธีที่สอง ปัดหน้าจอไปทางขวาสุด แล้วแตะคำสั่งสร้างใหม่ เมื่อแตะเลือกคำสั่งแล้ว หน้าจอเลือกโปสเตอร์ของคุณจะแสดงขึ้นมา ด้านล่างเพื่อนๆสามารถเลือกรูปแบบโปสเตอร์ได้ สี่ แบบครับ ประกอบด้วยกล้อง เปิดกล้องเพื่อถ่ายภาพใหม่ได้ทันที รูปภาพ เลือกจากรูปภาพในเครื่องของเรา มีโมจิ เลือกรูปมีโมจิที่ต้องการใช้ และสุดท้ายอักษรย่อ แสดงชื่อด้วยตัวอักษรย่อที่สามารถปรับแต่งสีสันได้ ต้องการสร้างโปสเตอร์แบบไหนเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยครับ เราไปเริ่มกันที่การสร้างโปสเตอร์ด้วยการถ่ายภาพ ถ้าต้องการถ่ายรูปใหม่ให้แตะกล้อง การทำงานของกล้องจะเปิดขึ้นมาทันที เพื่อให้เพื่อนๆถ่ายรูปใหม่ได้เลยครับ จากนั้นเลือกปรับแต่งโปสเตอร์ได้ตามต้องการ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีกันครับ ถัดมาการสร้างโปสเตอร์ด้วยรูปภาพ ให้เพื่อนๆแตะปุ่มรูปภาพ รายการอัลบั้มรูปในเครื่องทั้งหมดจะแสดงขึ้นมาให้เราเลือก เมื่อเลือกแล้วรูปที่เลือกจะแสดงขึ้นมาทันที พร้อมเอฟเฟกต์ระยะชัดลึกแบบเดียวกับวอลเปเปอร์หน้าจอล็อก ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกเปิดหรือปิดเอฟเฟกต์นี้ได้ง่ายๆ ด้วยการแตะปุ่มรูปจุดสามจุดด้านล่าง แล้วแตะคำสั่งเอฟเฟกต์ระยะชัดลึก เพื่อสลับระหว่างการเปิดหรือปิดได้ทันทีครับ ถ้าเลือกรูปแล้วไม่ถูกใจต้องการเปลี่ยนรูปใหม่ ให้แตะไอคอนรูปภาพซ้อนกัน เพื่อเปิดรายการรูปขึ้นมาให้เราเลือกได้เลยครับ ในรูปที่แสดงนี้ เรายังสามารถแตะบนหน้าจอแล้วปัดไปทางซ้ายหรือขวา เพื่อเลือกเอฟเฟกต์การแสดงผลได้หลากหลายรูปแบบ แต่ละแบบก็มีโทนสีมีสไตล์ที่แตกต่างกันไป โดยเพื่อนๆสามารถแตะบนจุดสีด้านล่างเพื่อปรับแต่งเพิ่มเติมได้ด้วย เลือกสีที่ชอบได้ตามสไตล์ตามความชอบได้อย่างยืดหยุ่นเลยครับ ชอบแบบไหนปรับแต่งกันได้ จะเลือกภาพแบบขาวดำ ปรับโทนสีทั้งภาพ หรือปรับเฉพาะโทนสีของภาพแบ็กกราวด์ก็ได้ครับ ยังไม่หมดครับ เพื่อนๆยังสามารถแตะบนชื่อที่แสดงแล้วเลือกฟอนต์ที่ต้องการใช้งานได้ และยังสามารถแตะแล้วลากสไลเดอร์ด้านล่างเพื่อปรับขนาดของฟอนต์ได้ รวมถึงการแตะเลือกสีฟอนต์ที่จะใช้ ให้เราเลือกปรับแต่งสีของชื่อให้กลมกลืน หรือตัดกับสีของภาพโปสเตอร์ข้างหลังได้เลยครับ รวมถึงการแตะแล้วลากสไลเดอร์เพื่อปรับความเข้มของสีได้อีกด้วย เมื่อปรับแต่งสีสันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้แตะเครื่องหมาย X เพื่อปิด เมื่อได้ผลลัพธ์ทั้งหมดที่ต้องการแล้ว ให้เพื่อนๆแตะเสร็จสิ้น ภาพตัวอย่างโปสเตอร์เมื่อมีสายโทรเข้าจากคนที่เราเลือกจะแสดงขึ้นมาเลยครับ จากภาพตัวอย่างนี้ถ้าต้องการปรับแต่งใหม่สร้างใหม่ เพื่อนๆสามารถแตะย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่ได้ครับ แต่ถ้าชอบผลลัพธ์จากตัวอย่างที่เห็น ต้องการนำไปใช้ ให้แตะดำเนินการต่อ ตัวแอปจะให้เราอัปเดตภาพขนาดย่อที่แสดงในหน้าจอรายชื่อด้วยครับ ถ้าไม่ต้องการปรับแต่งอะไรเพิ่มเติม สามารถแตะข้ามไปได้ เพื่อใช้รูปก่อนหน้าไม่เปลี่ยนใหม่ครับ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการอัปเดตรูปใหม่ สามารถแตะคำสั่ง crop เพื่อปรับแต่งเพิ่มเติมได้ เลื่อนตำแหน่งรูปได้ ย่อขยายได้ตามต้องการ เมื่อได้ผลลัพธ์แล้วให้แตะเลือก จากนั้นเลือกโทนสีที่ต้องการ แล้วแตะเสร็จสิ้น ผลลัพธ์การปรับแต่งจะแสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแตะอัปเดตเพื่อใช้ภาพใหม่ได้เลยครับ หรือถ้าต้องการเลือกรูปใหม่ สามารถแตะคำสั่งปรับแต่งรูปภาพด้านล่าง เพื่อถ่ายใหม่ เลือกรูป เลือกอีโมจิ หรือใช้ชื่อย่อได้เช่นกันครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะไม่เลือกรูปใหม่นะครับ ด้วยการแตะยกเลิก แล้วแตะอัปเดต จากนั้นแตะเสร็จสิ้น เท่านี้การสร้าง Contact Poster ที่ใช้รูปภาพก็สำเร็จเรียบร้อย เพื่อนๆสามารถทำซ้ำตามขั้นตอนนี้เพื่อสร้าง Contact Poster เพิ่มเติมได้เลยครับ เพราะแต่ละรายชื่อเราสามารถสร้างโปสเตอร์ได้มากกว่าหนึ่งแบบ สามารถสลับเลือกใช้ได้ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเลือกใช้กัน เราไปดูตัวอย่างการใช้งานเมื่อมีสายโทรเข้ากันครับ เมื่อสายจากบุคคลที่เราสร้างโปสเตอร์โทรเข้ามา โปสเตอร์ที่เราสร้างเอาไว้ก็จะแสดงขึ้นมาเต็มจอแบบนี้เลยครับ ดูโดดเด่นสะดุดตา สวย น่าใช้กว่าเดิมเยอะเลย หมดปัญหาว่ามีสายโทรเข้ามาแล้วรูปไม่แสดงเหมือนที่เคยเจอใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้าได้ด้วย น่าใช้ขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ จากการสร้างโปสเตอร์ด้วยรูปภาพ เราไปดูการสร้างโปสเตอร์แบบมีโมจิกันบ้างครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอปรายชื่อ เปิดไปยังรายชื่อที่ต้องการ แตะแก้ไข แล้วแตะแก้ไขใต้รูป หน้าจอเลือกโปสเตอร์ของคุณจะแสดงขึ้นมา ให้แตะเครื่องหมายบวกเพื่อสร้างโปสเตอร์ใหม่ ในหน้าจอเลือกโปสเตอร์ของคุณ ให้แตะมีโมจิ รูปแบบมีโมจิจะแสดงขึ้นมาให้เราเลือกเลยครับ หรือเพื่อนๆสามารถแตะเครื่องหมายบวกเพื่อสร้างใหม่ก็ได้ เมื่อเลือกรูปมีโมจิที่ต้องการแล้ว เพื่อนๆยังสามารถเลือกรูปแบบใบหน้า ท่าทาง หรือมองกล้องเพื่อปรับได้ จากนั้นแตะถัดไป รูปจะแสดงขึ้นมา ในหน้าจอนี้เพื่อนๆสามารถแตะไอคอนรูปมีโมจิด้านล่าง เพื่อเลือกรูปใหม่ได้ครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนสีพื้นหลังให้แตะปุ่มรูปจุดสีทางด้านซ้าย แล้วเลือกสี background รวมถึงปรับความเข้มของสีที่ต้องการได้เลยครับ เมื่อปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้แตะเครื่องหมาย X เพื่อปิด เพื่อนๆยังสามารถแตะบนชื่อเพื่อเลือกฟอนต์ ปรับขนาด เลือกสีของชื่อได้ตามต้องการ เมื่อปรับแต่งเสร็จแล้วให้แตะเครื่องหมาย X เพื่อปิดได้เลยครับ เมื่อได้ผลลัพธ์ทั้งหมดที่ต้องการแล้วให้แตะเสร็จสิ้น ภาพตัวอย่างโปสเตอร์เมื่อมีสายโทรเข้าจะแสดงขึ้นมา ถ้าต้องการปรับแต่งใหม่เพื่อนๆสามารถแตะคำสั่งย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่ได้เลยครับ แต่ถ้าชอบผลลัพธ์ที่ได้จากตัวอย่างที่เห็น ต้องการนำไปใช้ให้แตะดำเนินการต่อ ตัวแอปจะแสดงหน้าจอเพื่อให้เราสามารถอัปเดตภาพขนาดย่อที่แสดงในหน้าจอรายชื่อได้ด้วย ถ้าไม่ต้องการปรับแต่งอะไรสามารถแตะข้ามไปได้เพื่อใช้รูปเดิมก่อนหน้าไม่เปลี่ยนใหม่ครับ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการอัปเดตรูปใหม่ สามารถแตะคำสั่ง crop เพื่อปรับแต่งเพิ่มเติมได้ เลื่อนตำแหน่งรูป ย่อขยายขนาดได้ตามต้องการ แล้วแตะเลือก จากนั้นเลือกโทนสีที่ต้องการ แล้วแตะเสร็จสิ้น ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาเพื่อนๆสามารถแตะอัปเดตเพื่อใช้ภาพใหม่ได้เลยครับ หรือถ้าต้องการเลือกรูปใหม่ สามารถแตะคำสั่งปรับแต่งรูปภาพด้านล่าง แล้วเลือกถ่ายใหม่ เลือกรูป เลือกใช้อีโมจิ หรือใช้ชื่อย่อได้เช่นกันครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะไม่เลือกรูปใหม่นะครับ ด้วยการแตะยกเลิก จากนั้นแตะอัปเดต แล้วแตะเสร็จสิ้น เท่านี้การสร้าง Contact Poster ที่ใช้มีโมจิก็สำเร็จเรียบร้อย เพื่อนๆสามารถทำซ้ำตามขั้นตอนนี้เพื่อสร้างเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะแต่ละรายชื่อสามารถมีโปสเตอร์มากกว่าหนึ่งแบบ ให้เราสามารถสลับเลือกใช้ได้นั่นเองครับ เราไปดูตัวอย่างการใช้งานเมื่อมีสายโทรเข้ากันครับ เมื่อสายจากบุคคลที่เราสร้างโปสเตอร์โทรเข้ามา โปสเตอร์ที่เราสร้างเอาไว้ก็จะแสดงขึ้นมาเต็มจอแบบนี้เลยครับ เป็นรูปมีโมจิน่ารักน่ารักตามที่เพื่อนๆเลือกเอาไว้เลยครับ เราไปดูวิธีการสร้างโปสเตอร์ด้วยตัวอักษรย่อกันต่อครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอปรายชื่อ เปิดไปยังรายชื่อที่ต้องการ แตะแก้ไข ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งแก้ไขใต้รูป หน้าจอเลือกโปสเตอร์ของคุณจะแสดงขึ้นมา ให้แตะเครื่องหมายบวกเพื่อสร้างโปสเตอร์ใหม่ ในหน้าจอเลือกโปสเตอร์ของคุณ ให้แตะอักษรย่อ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแตะปุ่มตัวอักษรมุมล่างขวา แล้วพิมพ์ตัวอักษรชื่อย่อได้สูงสุดสองตัวอักษร เมื่อพิมพ์เสร็จแล้ว แตะ done หรือเรียบร้อย ชื่อย่อที่พิมพ์จะแสดงขึ้นมา ถ้าต้องการเปลี่ยนสีให้แตะปุ่มสีมุมล่างซ้าย แล้วแตะเลือกสีที่ต้องการได้เลยครับ เพื่อนๆยังสามารถแตะแล้วลากสไลเดอร์เพื่อปรับโทนสี ปรับความเข้มของสีได้อีกด้วย เมื่อปรับสีเสร็จเรียบร้อยแล้วให้แตะเครื่องหมาย X เพื่อปิดได้เลยครับ เพื่อนๆยังสามารถแตะบนชื่อเพื่อเลือกฟอนต์ ปรับขนาด เลือกสีของชื่อ ปรับความเข้มได้ เมื่อปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้แตะเครื่องหมาย X เพื่อปิด เมื่อได้ผลลัพธ์ทั้งหมดที่ต้องการแล้วให้แตะเสร็จสิ้น ภาพตัวอย่างโปสเตอร์เมื่อมีสายโทรเข้าจากคนที่เราเลือกจะแสดงขึ้นมา ถ้าต้องการปรับแต่งใหม่ เพื่อนๆสามารถแตะคำสั่งย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่ได้เลยครับ แต่ถ้าชอบผลลัพธ์ที่ได้จากตัวอย่างที่เห็น ต้องการนำไปใช้ ให้แตะดำเนินการต่อ ตัวแอปจะแสดงหน้าจอเพื่อให้เราสามารถอัปเดตภาพขนาดย่อที่แสดงในหน้าจอรายชื่อได้ด้วย ถ้าไม่ต้องการปรับแต่งอะไร สามารถแตะข้ามไปได้เพื่อใช้รูปเดิมก่อนหน้าไม่เปลี่ยนใหม่ครับสำหรับรูปของรายชื่อที่เป็นตัวอักษรย่อนี้จะไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้นะครับคำสั่งจะเป็นสีเทาไม่สามารถแตะเลือกได้ เพื่อนๆสามารถแตะอัปเดตเพื่อใช้ภาพใหม่ได้เลยครับ หรือถ้าต้องการเลือกรูปใหม่ สามารถแตะคำสั่งปรับแต่งรูปภาพด้านล่าง แล้วเลือกถ่ายใหม่ เลือกรูป เลือกใช้มีโมจิ หรือใช้ชื่อย่อได้เช่นกันครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะไม่เลือกรูปใหม่นะครับ ด้วยการแตะยกเลิก จากนั้นแตะอัปเดต แล้วแตะเสร็จสิ้น เพียงเท่านี้การสร้าง Contact Poster จากตัวอักษรย่อก็สำเร็จเรียบร้อย เพื่อนๆสามารถทำซ้ำตามขั้นตอนนี้เพื่อสร้างเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะแต่ละรายชื่อสามารถมีโปสเตอร์มากกว่าหนึ่งแบบ ให้เราสามารถสลับเลือกใช้ได้นั่นเองครับ เราไปดูตัวอย่างการใช้งานเมื่อมีสายโทรเข้ากันครับ เมื่อสายจากบุคคลที่เราสร้างโปสเตอร์โทรเข้ามา โปสเตอร์ที่เราสร้างเอาไว้เป็นตัวอักษรย่อก็จะแสดงขึ้นมาเต็มจอแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆชอบโปสเตอร์แบบไหน ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ มีโมจิ หรือตัวอักษรย่อ ไปสร้างไปเลือกใช้กันได้เลยนะครับ แต่ละรายชื่อสามารถมีโปสเตอร์ได้มากกว่าหนึ่งแบบด้วยครับ หลังจากที่สร้าง Contact Poster แล้ว ถ้าต้องการปรับแต่งแก้ไขทำได้ง่ายๆครับ ด้วยการเปิดแอปรายชื่อ เปิดไปยังรายชื่อที่ต้องการ แตะแก้ไข แล้วแตะแก้ไขใต้รูป รายการโปสเตอร์จะแสดงขึ้นมา ต้องการแก้ไขโปสเตอร์ไหนให้เลื่อนไปยังรายการที่ต้องการ แล้วแตะกำหนดเอง เมนูจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราเลือกได้ว่าจะแก้ไขรูปภาพรายชื่อที่แสดงเป็นวงกลมในแอปรายชื่อที่เราเห็นก่อนหน้า หรือแก้ไขโปสเตอร์ เมื่อเลือกโปสเตอร์ หน้าจอในการแก้ไขปรับแต่งโปสเตอร์ เหมือนที่เราเห็นในขั้นตอนการสร้าง ก็จะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เพื่อนๆสามารถเลือกปรับแต่งได้ตามต้องการเลยครับ เมื่อปรับแต่งได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการแล้ว ให้แตะเสร็จสิ้นเท่านี้ก็เรียบร้อย สำหรับวิธีการเลือกใช้โปสเตอร์สำหรับแต่ละรายชื่อก็ง่ายมากๆครับ ในหน้าจอแสดงรายการโปสเตอร์นี้ ให้เพื่อนๆแตะบนหน้าจอแล้วปัดไปทางซ้ายหรือขวาไปยังโปสเตอร์ที่ต้องการ แล้วแตะเสร็จสิ้นเพื่อเลือกใช้ได้ง่ายๆเลยครับ สำหรับวิธีการลบโปสเตอร์ก็ทำได้ง่ายๆเช่นกัน ในหน้าจอแสดงรายการโปสเตอร์นี้ ให้เลื่อนไปยังโปสเตอร์ที่ต้องการลบ จากนั้นแตะบนหน้าจอแล้วปัดขึ้น ไอคอนถังขยะสีแดงจะแสดงขึ้นมาให้แตะเลือก ในกรอบตัวเลือกที่แสดงขึ้นมาด้านล่าง ให้แตะลบเพื่อยืนยันการลบ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ทั้งหมดนี้เป็นวิธีง่ายๆในการใช้งานคุณสมบัติ Contact Poster ที่เพื่อนๆสามารถไปสร้าง ไปปรับแต่ง ไปตั้งค่า และใช้งานได้อย่างยืดหยุ่นเลยครับ ด้วย Contact Poster หนึ่งในคุณสมบัติใหม่ล่าสุดใน iOS 17 จากนี้ไปประสบการณ์ในการโทรบน iPhone ทั้งจากแอปโทรศัพท์ และแอปอื่นๆที่รองรับ จะแตกต่าง โดดเด่น และน่าใช้ยิ่งกว่าเดิม เพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 17 แล้ว อย่าลืมไปใช้กันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ